สวัสดีครับก็ ChainatSound ครับ คลิปนี้ผมเตรียมอัดคลิปส่งงาน Alpahrd นะครับ ลูกค้ามาจากโคราชครับ คันนี้คันที่ 2 แล้วครับ ไล่ระบบให้ฟังนะครับ เริ่มต้นด้วยจอ Android ครับ ตรงรุ่น Alpahrd เลย ของ DECAR ครับ เสียงดีมากตัวนี้ ส่งสัญญาณ Optical เข้ามาที่ DSP STEG ครับ ตัวที่เห็นนี้เป็นตัว control นะครับ ตัวกล่อง DSP ถูกซ่อนไว้ใต้เบาะ Power Amp มี 3 ตัว 4 Channel 2 1 Channel 1 ตัว ขับ sub 12 นิ้ว DLS ไว้ท้ายรถครับ ส่วนชุดลำโพงเป็น STEG 2 ทางหน้า 2 ทางหลัง คันนี้พิเศษนะครับ ผมเพิ่มลำโพง center ครับ ไว้ตำแหน่งนี้ ไว้ดึงเวทีให้ลึกขึ้นครับ เดี๋ยวลองฟังดูเสียงดีมากคันนี้
เธอคือลมเย็นๆพัดมาเมื่อยามที่ไม่มีใคร ให้ฉันรู้สึก ทำให้คิดไปไกล อยากเก็บวันเวลาดีๆไม่อยากให้เธอหายไป แต่ต้องทำยังไง กับคำถามมากมาย
บางวันก็เหมือนว่าฉันนั้นมีเธออยู่ แต่ในบางวันก็เหมือนไม่มี ใจมันหวั่นไหวโปรดเธอนั้นช่วยบอกกันสักที
อยากจะรู้ว่าฉันควรทำยังไงต้องคิดถึงเธอแบบไหน แค่คนรู้จัก หรือคนรู้ใจ บอกได้ไหมตรงที่ที่ฉันจะยืนควรจะอยู่ตรงไหน แค่สักคำให้ฉันแน่ใจ เธอคิดกับฉันแบบไหน
คันนี้เน้นช่องเดิมนะครับ OEM ลำโพง 6 นิ้วอยู่ที่ประตูหน้า Tweeter อยู่ช่องเดิมครับ ตำแหน่งนี้ และลำโพง center อยู่ตรงนี้ครับ เช่นเดียวกับด้านหลัง ติดตั้งตำแหน่งเดิมหมดครับ อยากได้เสียงดีมีเวทีเสียงงานติดตั้งเรียบร้อยลงตัว แบบนี้ติดต่อมาได้ครับ 0830757744 ก๊อตครับ สวัสดีครับ